สวัสดีครับ วันนี้เว็บ Acer Space นะครับ จะมา Review Acer Iconia Talk S นะครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ตขนาด 7 นิ้ว โทรออกได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องนะครับ ด้านหน้าก็จะมีบอกเป็นรุ่นนะครับ Iconia Talk S ด้านหลังก็จะบอกสเปคคร่าวๆนะครับ สเปคคร่าวๆของ Talk S ก็จะประกอบด้วย Android 4.4 KitKat ครับ CPU Snapdragon 410 นะครับ โดยความจำ 16 GB ครับ RAM 1 GB แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Talk S นี่ก็คือสามารถรองรับ 4G LTE ของเมืองไทยได้ครับ ที่ย่านความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ครับผมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันครับโอเคครับผม ต่อไปเราทำการเปิดกล่อง Iconia Talk S นะครับ พอเปิดตัวกล่องมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะพบคือ ตัวใบแนะนำการใช้คลาวด์ของ Acer ครับ และสิ่งต่อมาตัวต่อมาคือตัวเครื่องครับ อันนี้เป็นตัวเครื่อง Iconia Talk S นะครับ อันนี้เขาก็ซีลพลาสติกมาสวยงามครับ เป็นปกติดีครับ ต่อไปก็อุปกรณ์ข้างในกล่องนั้นนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นสาย USB port นะครับ เป็น Micro USB ครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ถอดซิมการ์ดออกมาครับ ส่วนตัวที่เหลือในกล่องนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดคู่มือของตัวเครื่องครับ ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ นี่เขาก็แพ็คมาอย่างดีเลย ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นหูฟังครับ มีหูฟังมาให้1ชุดพร้อมเป็น hands-free ครับ มีปุ่มกดรับสายได้ครับ และสุดท้ายก็คืออะแดปเตอร์ครับผมอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราใช้ชาร์จนะครับ จ่ายไฟ 5.2 วัตต์โวลต์ครับ ก่อนในกล่องก็มีตามนี้ครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้พลาสติกเขาซีลมาอย่างดีเราก็ต้องแกะกันครับ โอเคครับ ได้เวลาแกะครับ เรียบร้อยครับ ตัวเครื่อง ตัวนี้เขาก็จะติดสติกเกอร์ข้างบนไว้ครับว่า ใช้ตัวนี้สามารถใช้งานได้2ซิม วิดีโอคอลได้ ใช้งานผ่าน 4G ได้ครับ กล้อง 2 ตัวแล้วก็ Android 4.4 ครับ อันนี้คือหน้าจอ 7 นิ้วของ Talk S นะครับ อันนี้มาดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังก็จะมีประกอบด้วยโลโก้ของ Acer นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องหลัง 5 ล้านพิกเซลครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวพอร์ตช่องหูฟังแล้วก็ ช่อง Micro USB ครับอยู่ด้านบนนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม เปิดปิดเครื่อง ปุ่มปรับลดเสียงแล้วก็ตัวใส่ซิมการ์ดโทรศัพท์ครับ ช่องข้างล่างก็จะเป็นไมโครโฟนครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่ม micro SD card ไปแล้วครับ กรณีที่ว่าเครื่องเรารู้สึกว่าข้อมูลไม่พอใส่ข้อมูลได้ไม่พอก็ เอาการ์ดมาเสียบเพิ่มได้ครับผม นี่ครับหน้าตาสวยงามทีเดียวครับ <coughs> วันนี้เราก็ดูตัวเครื่องกันคร่าวๆนะครับ ส่วน Review รายละเอียดของตัวเครื่องรุ่นนี้นั้น เดี๋ยวพบกันเร็วๆนี้นะครับ